มาจนได้ครับ ปลาเก๋าครับ ตัวแค่นี้แรงดีจริงๆครับ ปลาเก๋าครับโอ้โห แหม เดินมาลองตีดูครับไม่ได้เปิดกล้องอีกแล้วครับผมก็อัดขึ้นมาเรียบร้อยครับผลงานปลาเก๋าชายฝั่งครับ Rapala shadow rap fat jack นะครับ ขนาด4 เซนครับผมกับปลาเก๋าชายฝั่งครับ เดี๋ยวตัวนี้ ปล่อยไปก่อนครับ <laughs> ยังเล็กเหลือเกิน นี่ครับผมปลาเก๋าครับไซส์ฝ่ามือครับผม ก็ครึ่งเกือบครึ่งโลได้ครับ เดี๋ยว ตกทรายไปแล้วครับเดี๋ยวปล่อยเขาไปก่อน ไปแล้วครับ <laughs> ขอบใจนะ ครับเหยื่อแคร้งเบทครับ ตีตามแนวร่องหินครับ <laughs> ขอได้ลุ้นครับสนุกสนุกครับ ลองดูครับ เมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล้องครับ เดินมาถึงกะลองดูครับมันตีอยู่นานไม่เจอครับ เป็นอย่างนี้ครับพอปิดปุ๊บ เดี๋ยวก็มีมากัด <laughs> อันนี้กัดตัวเดียวก็ไม่รู้ เอาตัวยากนะครับสมัยนี้ ปลาเริ่มหายากครับ เงียบกริบครับ นี่ครับขอไม้เปิดกล้องแม่งเข้าขึ้นมา ลงน้ำหน่อยครับ นี่ลุยน้ำตีหน่อย โอ้มองไม่เห็นไม่ออกเลยครับ แดดแยงตา เอาครับโอ้โห ข้างปานครับ ข้างปานเข้ามาครับโหดิ้นหลุดจากเบ็ดไปแล้วครับ ตัวนี้ เป็นคางปานจิ๋วครับ ไซส์มินิเลย โอ้ยตำมือ ครับผม คางปานครับ shadow rap fat jack ครับ คางปานมาแล้วครับตัวสวย ครับ นี่ปลดเบ็ดมาแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวปล่อยเข้าไปก่อนครับ โอ้ย ตัวครับเก๋าครับโอ้โห ลูกอมปลาเก๋าครับ กดเข้าหินเลยครับตัวนี้ ครับโอ้ ครับเอาขึ้นมาอีกตัวครับไซส์งามๆปลาเก๋า ไซส์กำลังกินครับ งับครับงับ โอ้โห มาตัวครับเก๋าครับ โอ้โห แต่ยังเล็กอยู่ครับ นี่ครับ Shadow Rap Fat Jack ครับ โอ้ยตก หลุดแล้วครับหลุดจากเบ็ดแล้ว เดี๋ยวเขี่ยเขาลงไปก่อน ไป แล้วครับ โอ้โหมาครับ ตอนแรกแดดมันจัดครับผมร้อนขี้เกียจเดินครับ พอพระอาทิตย์ตกนี่จะตกมืดเลยครับ แป๊บเดียวมืดเลย โอ้โห ได้ตีไม่กี่ทีเอง ครับตีต่ออีกพักหนึ่งก็ไม่มีตัวมากัดแล้วครับโอ้โห สรุปว่ามีมารับแขก 2-3 ตัวครับพอได้สนุกสนุกครับกับปลาเก๋า ชายฝั่งครับ ครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้อง ขอจบเพียงเท่านี้ครับว้าวอะไรจะจบ มีไมค์สูงครับ โอ้โหตึงมือเลย แต่ตัวไม่โตครับ นี่ครับโอ้โห ย้อนแสงย้อนแสง นี่ครับปลาเก๋าครับโอ้ เอาครับ ปล่อยเข้าไปครับ ไปครับ นี่ครับกับผลงานวันนี้ครับ shadow rap fat jack ครับแสงหมดแล้วครับ ก็ลองหากันดูครับ <laughs> เอามาตีปลาสนุกสนุกก็อาจจะได้ตัวใหญ่ๆครับ สำหรับนาๆท่านใดไปลองดูครับ แต่ผมวันนี้ไม่เจอครับเจอแต่ตัวเล็กๆครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ แหมใกล้มืดก็ยังซัดอีกตัวครับปลาเก๋าครับ กัดดีจริงๆครับแต่ตัวเล็ก <laughs> ครับผม มืดแล้วครับตัวนี้ ครับ มืดไปแล้วครับปล่อยไปก่อนครับ โอ้โห เอาไซส์เล็ก ไปครับ